เอาก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน map เอ่อ map แม่บ้าน map maid map อะไรสักอย่างอ่ะเออคือเราจะต้องคุยกับแม่บ้านนะครับ แล้วก็ให้เขาเอากุญแจให้เราแล้วเราออกจากบ้านนะครับ แบบนี้ ซึ่งมันเล่นได้หลายคนได้นะครับ แล้วดูเขาจะตามเรามาก พิมพ์ว่าอะไรดีอะอ๋ออ๋อพิมพ์ตรงนี้ถ้าเราพิมพ์ hello อะสวัสดี master ฉัน อะไรวะพุสฉันจะอยู่ตรงนี้อย่างนั้นเหรอ ใช่ไหมแปลอย่างนี้ใช่ไหมวะเพิ่มเสียงดิ ไม่ได้ยินเลยเลยทำไมเขาตามเราตลอดเลยอะเราคือเราต้องคุยอะไรบ้างเนี่ย ต้องคุยไปเรื่อยๆใช่ไหมเอ่ม Why you call me ได้ไหม <laughs> Why เอ้ยพิมพ์ผิด มันจะฟังออกไหมวะ เออถ้าเราพิมพ์ไม่ออกก็ไอเนี้ยทำไมหน้าขาวอ่ะ เขาจะทำเบรคฟาสต์ให้เรากิน เอ่มอ๋อทำไมเขาเดินหาเราตลอดเลยอะวิ่งได้ไหมวะ วิ่งไม่ได้อะตามมาเฮ้ยยั่วยั่วยวนแม่บ้านยั่วยวนยังไงอะต้องต้องชมมันใช่ไหมยูคิวอะอ่าทำไมเวลาเป็นแบบนี้มันต้องหน้าขาววะ ไม่เข้าใจวะเป้าหมายต้องคิวแล้วชมอะไรมันอีกเดียว you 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 look อ่ะ you look อ่ะอะไรดีอ่ะเอ่มอ่ะอืม ควีนไหมเขียนยังไงแล้ววะควีนเขียนงี้แบบวะมีงงอ่ะเอางงงงงงเลยงงเลยอ๋ออ๋อฟังออกชอบทำให้ฉันยิ้มเออ เดี๋ยวแล้วทำไมตอนยิ้มอะไรทำไมต้องหน้าสีขาวคืออันนี้มันไม่โหลดหรือว่าคือบ้าคืออะไรเนี่ย อาจจะเป็นเขาแสดงหน้าท่าท่าทางก็ได้นะครับแต่ว่าผมอาจจะไม่โหลดเขาก็เลย ไม่เห็นนะ เขาตามเราอะตามเราตลอดเลยเราสำรวจบ้านก่อน ถ้าเขาบ้าคลั่งจนสุดผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มียาด้วย มอบยาให้กับเธอ อ๋อเธอกินแล้วเธอจะ เธอจะค่อนข้างอารมณ์ดีขึ้น แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหลอดซ้ายบนมันเต็มเอ้ยมัน สุดว่ามากเลย ทำให้เมดบ้าคลั่งอะแล้วเราสามารถทำอะไรเขาได้บ้างเนี่ยเรา คุย กด U อะไรอะกด U เพื่อเอามาออก โอ้ เขาตามเราตลอดเลยว่ะแล้วเราจะให้เขา ไป ทำอาหารยังไงอะ ดินเนอร์ดินเนอร์ดินเนอร์ฮัลโหลดินเนอร์ ดินเนอร์ ไม่เข้าใจ You make dinner now <laughs> มันจะเข้าใจเขาจะเข้าใจเราไหมวะ ไม่เข้าใจ You beautiful พิมพ์ไงแล้ววะ บิวยังไม่เขียนไงแล้ววะ ไม่ดีมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขียนยังไงแล้ววะลืมอ่ะอ่ะพิมพ์เนี้ยดูมันจะไปออกไหมวะ ต้องเขียนให้ถูกเว้ย You beautiful อ่ะ beautiful hello โบ แล้วมันพิมพ์ภาษาไทยได้ไหมอ่ะ มันน่าจะพิมพ์ได้หรือเปล่าไม่ไม่น่าได้นี่หว่า beautiful ภาษาอังกฤษ เออเขียนไงแล้วอ่ะ E A U T full เอ้าไม่มี พิมพ์มันพิมพ์สั้นได้ไหมอ่ะ ฮะ มันส่งไม่ได้อะ ต้องชมนางอะไรอีกอ่ะ ถ้าเราบอกให้เขาไปนอนอ่ะ <laughs> เอ้าทำไมส่งไม่ได้ Why ก็คือผมเปิดน้ำทิ้งไว้อะ ไอห้องนอนใครอันนี้ห้องนอนเมดหรือเปล่า คือเราต้องพูดยังไงจนกว่าเขาจะปล่อยเราไปอะ คอม อะไรไม่รู้อันนี้ห้องนั่งเล่น เรา แป๊บ ปิดปิดน้ำ เฮ้ย ออกก่อน เฮ้ยออกก่อน จะออก เอ่ออันนี้ห้องใครอะ อันนี้อะไรอะ ฮะ โอ้ โอ้ย งอนงอนเฮ้ยเฮ้ย งอนงอน sorry sorry เหมือนเราไปหยิบส้อมมา กูบอก เมื่อกี้เราไปหยิบอะไรไปหยิบส้อม <laughs> ชิบหายแล้ว เอาไงดีวะ เขาจะบ้าคลั่งแทงเราตายแล้ว เอายาไม่มียา ตายห่าแล้วเว้ยเขาคลั่งแล้วเนี่ย คลั่งจะแทงกูตาย ไฟฉาย เฮ้ยเอาให้เขาเหรอ โต้ตอบ ฮะ What Flashlight ตกใจ สำหรับฉัน ทำไมพิมพ์อย่างนี้วะ เฮ้ยแล้วทำไมนางโกรธขึ้นอ่ะฮัลโหลตายแล้วหาของ ออกไปทำให้นางใจเย็นก่อน นางจะแทงเราตายแล้วเนี่ยโอ้ my god bro ไม่มีอะไรเลย ไม่มีส้นตีนอะไรเลยกูจะตายแล้ว เอิม เออ เออ you you cut you cut you cut you อุ้ย you คิว you คิวไม่ใช่ cut เออเอาเดือนมอดิ โอ้ กูบอกว่า you คิวฮัลโหลพี่ชายครบร้อยแล้ว ไม่ส่งให้ด้วย อ๋อเขาครบร้อยแล้วอะ เอา เกมจบแล้ว กูตาย เอา แล้วเมื่อกี้เขาให้คีย์เราไม่ใช่หรอทำไมอยู่ดีเอ้าไปอยู่มือเอ้าแล้วแล้วจากนี้ต่อไงวะ เอ้า เอ้า เขาให้เราเป็นที่เรียบร้อยครับ ทำไม นี่เขาได้ให้กุญแจเราเป็นที่เรียบร้อย เอา เอาเอา กุญแจ เอา เอา what เอา กุญแจอ่ะ กุญแจ เอา เอา เมื่อกี้ได้แล้วอาชิมินได้แล้ว เอา เมื่อกี้ผมคุยกับเขานะจนกว่าจะได้กุญแจมาเนี่ย โอเคผมว่าสำหรับคลิปนี้เราไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าผมได้กุญแจแล้วอ่ะแล้วก็ จะเปิดได้อยู่แล้วแต่แม่งทำไมมันบั๊กอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ก็นั่นแหละโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด ซับด้วยนะครับโอเคไปละแล้วเจอกัน